สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทุกสัปดาห์กับรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแข้งเทพ True Bangkok United สัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจมาฝากแฟนบอลแข้งเทพกันบ้าง มาติดตามได้เลยครับ บรรยากาศการเดินทางของนักเตะแข้งเทพ มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐม
One, two, three.
พูดคุยกับกองหลังสุดแกร่ง เชน สุพรรณ ทองสงค์ ที่มีชื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย
ในการรับใช้ชาติในทุกๆครั้งก็ คือผมมองว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกมเหมือนเดิมครับ
ช่วง Player Focus กับนนท์ นิติพงษ์ เสลานนท์
ก็จริงๆก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมครับก็คืออยากจะได้แชมป์กับกับทีมพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำผลงานส่วนตัวให้ให้ดีที่สุดครับ
เบื้องหลังเกม True Bangkok United เปิดบ้านพบอุทัยธานี เอฟ ซี ทั้งหมดนี้ในรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับ แน่โอเค คนที่ไหนเนี่ย
เริ่มต้นสัปดาห์นี้เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศการเดินทางของนักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ที่จะต้องเดินทางบุกไปเยือนเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดที่จังหวัดนครปฐมไปชมบรรยากาศเบื้องหลังก่อนเกมกันครับ
ครับ
ช่วงต่อไป เราได้มีโอกาสพูดคุยกับกองหลังสุดแกร่งอย่างเชน สุพรรณ ทองสงค์ ที่เพิ่งมีชื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง LPBANKCUP สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนาม ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ พร้อมพูดคุยถึงเรื่องราวส่วนตัว เป้าหมายในชีวิตนักฟุตบอลหลังอายุเข้าเลขสาม ความพร้อม และการดูแลร่างกายหลังจากได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และเป้าหมายต่อไปกับแข้งเทพ
เป้าหมายก็ไม่เปลี่ยนครับ ถึงร่างกายผมถึงอายุผมจะเยอะขึ้น แต่ผมเชื่อว่าการดูแลร่างกายของผมก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังยึดมั่นในแนวทางของตัวเองก็คือการเล่นเป็นทีม แล้วก็จะพยายามอายุเรามากขึ้น เราก็จะพยายามถ่ายทอดประสบการณ์ที่เรามีให้กับรุ่นน้อง เพื่อเป็นกำลังหลักให้กับทีม True Bangkok ต่อๆไปครับ สำหรับตัวผมมีประทับใจ สอง เกมครับ คือเกมแรก แชมป์ไดกินกับเกมสุดท้ายครับ ที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพครับ ก็ประทับใจ ในตัวเอง เพราะว่าผมมาที่นี่ จุดมุ่งหมายก็อยากจะเป็นแชมป์ แล้วก็สามารถทำให้ True Bangkok เป็นแชมป์ได้ครับ ก็รู้สึก ดีใจ ทั้งสองเกมมากกว่าครับ ผมมองว่าเราเป็นทีมใหญ่ยังไง ผมก็โฟกัสในทุกๆถ้วยอยู่แล้วครับ ก็ไม่มีความกดดันครับ เพราะที่ผ่านมาผมมองว่าทุกคนมีศักยภาพพอที่จะทำให้เป็นแชมป์ได้ในทุกๆถ้วยครับ ก็ไม่มีความกดดันครับ ก็ผมก็เชื่อมั่นในโค้ช เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เชื่อมั่นใน ทุกๆคนที่ทำงานอยู่ณที่นี้ครับ สำหรับตัวผมก็คือการ recovery ครับ ให้กลับมาฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาได้เร็วที่สุด อย่างเช่น แช่น้ำร้อนน้ำเย็นในการกินอาหารในการพักผ่อน ทุกๆอย่างคือสิ่งสำคัญครับ ผมมองว่าพวกนี้คือส่วนสำคัญที่เรากลับมา recovery ในเกมถัดๆไปได้ทันครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับ เหมือนที่ เคยพูดก่อนที่ผมเข้ามา บี ยู ครั้งแรกก็คือผมจะพยายามพา บี ยู ให้ได้แชมป์ให้ได้มากที่สุดครับ ในการรับใช้ชาติในทุกๆครั้งก็ รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้รับใช้ชาติ แล้วก็ ในความกดดันก็ไม่มีครับความกดดัน คือผมมองว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกมเหมือนเดิมครับ ก็สำหรับเวียดนามก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งครับ เขาเป็นทีมที่ไฟติ้ง แต่ผมเชื่อมั่นว่าในเพื่อนร่วมทีมในทีมชาติทุกคนว่าจะผ่านไปได้ครับ แล้วส่วนรัสเซียเป็นทีมใหม่ที่ผมก็ไม่เคยเจอ และในทีมชาติก็น่าจะไม่เคยเจอ ผมก็มองว่ามันเป็นเกมที่ท้าทายดีครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ครับ ก็ ฤดูกาลนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ถึงเราจะผลงานดีไม่ดีบ้าง ก็อยากจะให้แฟนบอล True Bangkok ทุกๆคนครับ ร่วมชมร่วมเชียร์กับพวกเราไปเยอะๆ เพราะทุกๆเสียง ทุกๆกำลังใจเป็นแรงขับดันให้พวกผมผ่านมันไปได้ครับ แล้วก็จะได้ ดีใจและยินดีไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ต่อกันด้วยช่วง Player Focus กับนนท์ นิติพงษ์ เสลานนท์ แบ็คขวาของเรา เราพาไปชมการฝึกซ้อมของนนท์กับทัพแข้งเทพ ก่อนเกมพบกับนครปฐมยูไนเต็ด
ก็จริงๆก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมครับก็คืออยากจะได้แชมป์กับกับทีมพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำผลงานส่วนตัวให้ให้ดีที่สุดครับ
ประตูแรกที่นนท์ทำได้ในฤดูกาลนี้ครับมันสร้างความมั่นใจหรือยังไงบ้างครับกับต่อต่อตัวเอง
ก็ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับผมก็เหมือนเป็นความ พอใจในตัวเองสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเพิ่มในในอีกระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดมีอะไรหลายๆอย่างก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งดีๆของของตัวผมเองที่จะให้มีกำลังใจในฤดูกาลนี้แล้วกันครับ จริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ร่างกายได้พักได้ได้มีเวลาแล้วก็มี supplement ของทีมก็ก็พร้อมครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับของร่างกาย เราก็น่าจะอาจจะเสียดายที่เราพลาดนัดที่แล้วมา แต่ว่าเราก็กลับมาทำการบ้านกันใหม่มาแก้ไขสิ่งที่พลาด แล้วก็ ทำให้มันพร้อมที่สุด คิดว่าทุกคนก็คงพร้อมที่จะ แก้ข้อแก้ไขข้อผิดพลาดจากแมตช์ที่แล้ว หรือว่าแมตช์ก่อนๆก็ จะทำให้มันให้มันดีไปอีกเรื่อยๆครับ ก็ฝากแฟนบอล True Bangkok ทุกคนครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น True Bangkok หรือทีมอื่น ถ้าถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาก็อยากให้ลองมาเชียร์ทีมทีมทีมผมดูก็ ถ้ายังไงก็ไม่สะดวก ที่บ้านก็ดูทางทีวีหรืออะไรแต่ว่าถ้าถ้าอยากให้สนุกก็อยากให้มาที่สนามครับ ครับ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยบรรยากาศเกมพบอุทัยธานี เอฟ ซี ที่สนาม True สเตเดียม ก่อนเกมเรามีกิจกรรม Meet and Greet กันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้มิวณัชชาพรหมสมบูรณ์กองกลางดาวรุ่งของเรามาร่วมพบปะแฟนบอลแข้งเทพอย่างใกล้ชิด
ก็สวัสดีแฟนบอลทุกคนครับผม
ครับ
รู้สึกดีใจครับ ตื่นเต้นด้วยครับ ที่เห็นแฟนบอลครับ เพราะว่าครั้งแรกด้วยครับ
ก็ยังประมาทนิดนึง
ครับผม
อาจจะยังพูดน้อยนิดนึง อีกหนึ่งคำถามแล้วกันครับ วันนี้จะให้ฝากถึงแฟนๆทุกท่านที่มาเชียร์แมตช์กับอุทัยวันนี้ อยากจะฝากข้อความถึงแฟนบอลอะไรบ้างครับวันนี้
ก็ให้แฟนบอล
เชิญชวน
ทีม True Bangkok ครับ ช่วยเชียร์ทีม True Bangkok ด้วยครับผม แล้วมาเก็บสามแต้มไปด้วยกันครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องมิวด้วยนะครับ
และต่อด้วยเยี่ยมชมบูธผู้สนับสนุนสโมสร True Bangkok United ดูบรรยากาศนอกสนามกันแล้ว มาดูบรรยากาศภายในสนามกันครับ มิวณัชชาได้พาไปชมห้อง วี ไอ พี ของแข้งเทพ ที่เปิดจำหน่ายทุกเกมในบ้านในราคา สี่พัน บาท รองรับผู้ชมได้ แปด คน มีแอร์เย็นฉ่ำๆจากไดกิน พร้อมเครื่องดื่มและอาหารว่าง ให้แฟนบอลแข้งเทพได้ชมเกมแบบ วี ไอ พี สบายๆกันเลยครับ เราพาไปย้อนชมเบื้องหลังเกมที่ True Bangkok United พบอุทัยธานี เอฟ ซี ในสนามเกิดอะไรขึ้นบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ
Let's go, guys. Don't forget, strong guys. You play at home, okay? Let's put our style, okay? Strong guys. Show again, everyone together. For the first means, okay? One, two, three.
หมด สี่สิบห้า นาทีแรก แข้งเทพเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่า แต่ยังไม่สามารถทำประตูได้ จบครึ่งแรกด้วยผลเสมอ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ช่วงท้ายการแข่งขัน แข้งเทพพยายามบุกหนัก เพื่อหวังได้ประตูชัย แต่บอลยังไม่ผ่านกองหลังและผู้รักษาประตูทีมเยือน ที่รับกันอย่างเหนียวแน่น รวมถึงเสาและคาน จบ เก้าสิบ นาที True Bangkok United เสมออุทัยธานี เอฟ ซี แบบไม่มีสกอร์ แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม สำหรับ True BUFC ที วี สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารและความเคลื่อนไหวอะไรของแข้งเทพบ้าง รอติดตามมาได้เลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
One, two, three.